สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้มาพบกับช่วงจัด deck ใหม่ง่ายจุงเบย วันนี้พี่แอร์จะมาจัด deck Star Dragon World สาย Prism Dragon นะคะ ที่มีชุดเสริมออกมาในชุดนี้เลย X2-bt01 นะคะ มีใบนี้สุดเก่งออกมาเสริม deck Prism Dragon นะคะ วันนี้ก็เลยจะเอาเซตนี้เนี่ยแหละจะมาจัดคู่กับ X-td02 ที่ reprint กลับมาใหม่นะคะ Star Dragon World สาย Prism Dragon นะกล่องละ 120 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็มาจัดคู่กับชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็น booster deck น้องๆสามารถซื้อ 4 กล่องหรือว่าซื้อแยก World เฉพาะ Star Dragon World อย่างละ 4 ใบนะ ใบนี้อยู่ด้านหน้าเนี่ยแหละ ลองเข้าไปดูในเว็บ vgcardshop.com ได้นะคะ แล้วก็มาจัดคู่กันได้ deck ที่เก่งๆกันไปเลย ถ้าใครอยากรู้แล้วว่า deck นี้จะเก่งแค่ไหน แล้วก็
เล่นการ์ดแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ
Okay.
แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งๆข้างๆ Subscribe นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย เริ่มต้นนะคะ ใบนี้เลยที่มันออกมาใหม่ในชุด X2-bt01 นะคะมังกรผลึกสวรรค์ผู้แวววาวอาโทราอเล็กแซนตัวนี้นะเป็น Prism Dragon size 3สุดโหดเลยนะ ที่ตีได้รัวๆแถมป้องกันเหนียวแน่นสุดๆเลยนะคะ ก็คือลงมาจ่าย3 gauge ได้1 soul นะคะ แล้วก็การ์ดนี้ในสนามไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของการ์ด และพลังชีวิตเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดนะ ก็ยืนใบนี้แบบนิ่งๆอยู่ตรงกลาง ฝ่ายตรงข้ามก็อย่ามาทำลายนะ ขอตีเดี่ยวๆ ขอตีแบบธรรมดานะคะ พลังป้องกัน 7,000 นะ จะตีก็ต้องเอายักษ์หรือว่า Link Attack มาตีกันหน่อยแหละ แถมมีความสามารถสุดโหดนะคะ Act Counter Act ระหว่าง Attack Phase ของเรา หากการ์ดนี้อยู่ในช่องกลาง เราสามารถ rest Prism Dragon ใบอื่น1ใบเพื่อ stand การ์ดนี้ และนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ด้วย การ์ดนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วเรามีไซส์0 2ใบยืนอยู่ข้างๆนะคะ ใบนี้ตีครั้งแรก rest ตัวข้าง stand ขึ้นมาได้เพิ่ม1 soul ได้มาตีครั้งหนึ่ง rest อีกใบหนึ่งข้างๆ stand ขึ้นมาได้อีก1 soul นะคะ เท่ากับใบเนี้ยใบเดียวนะ สามารถตีได้ถึง 3 ครั้งต่อ1 turn เล ยหู3 cri 3ครั้งก็9 cri เลยนะคะ แถมได้ soul เพิ่ม turn ละ2 soul ฝ่ายตรงข้ามจะมาตีเราก็แบบต้องเหนื่อยหน่อยแหละ แถมมี penetrate กับ soulguard ด้วยใบนี้นี่ใบที่สุดยอดเลยนะ วันนี้เราก็เลยจะมาจัด deck ใบนี้กันเนี่ยแหละ ใส่ไปเลยเต็มๆ3ใบนะ หรือใครที่มีงบเพิ่มเติมนะคะ สามารถซื้อเป็นเซตได้อย่างละ4ใบใช่ไหมแล้วก็ซื้อกล่องนี้เพิ่มอีก1กล่องก็จะได้ใบนี้มาเป็น buddy ก็ได้นะคะ ก็จะได้ใส่
Okay.
deck เต็มๆ4ใบแล้วก็เป็น buddy 1ใบด้วย แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆแค่ซื้อแค่2เซตนี้แล้วคู่กับอันเนี้ยก็ในกล่อง X-td02 มันจะให้ใบนี้มาเป็น buddy อยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ใบนี้แทนก็ได้นะ ก็ลองจัดดูแล้วแต่งบของเราเลย ถ้าใช้เป็นแบบนี้เป็น buddy ก็มังกรผลึกผู้งามสง่าอาโทรานะคะ อันนี้ลงมาได้2 gauge แล้วก็ตัวนี้ถ้าอยู่ในช่องกลางก็จะไม่สามารถถูกทำลายได้นะคะ ตัวนี้ก็เก่งพอสมควรเหมือนกันมี Double Attack กับ soulguard ด้วยนะ ตัวนี้มังกรผลึกเขียวบลันดี้ ก็อันนี้พี่แอร์ก็จัดไว้คร่าวๆนะคะ ตามที่ใครที่ชอบใบไหนไม่ชอบใบไหนอยากใส่ใบไหนเพิ่ม ก็ลองเล่นลองจัด create ได้ตามใจเลยนะคะ หรือใครมีไอเดียอะไรจะแนะนำพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่แอร์ได้นะคะ น้องๆหลายๆคนอาจจะมีไอเดียมากกว่าพี่แอร์อาจจะแบบจัดมาเก่งเล่น deck นี้ถนัดอยู่แล้วก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ข้างล่างเลย มังกรผลึกเขียวบลันดี้นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม 3 หน่วย ลงมาปุ๊บได้ 3 หน่วยเลยโห up พลังชีวิตแบบสุดๆไปเลยนะคะ deck นี้เหมาะสำหรับน้องๆ คนไหนที่ชอบแบบแนวตั้งรับนะ ผมขอยืนตัวใหญ่ๆ ให้ค่อยตี ยืนแบบอุ่นใจนะคะ ก็จะใบนี้นะ พอมีใบนี้มามันอาจจะไม่ค่อยๆตีแล้วเนาะ ตี turn หนึ่งได้ถึง 3 ครั้งเลย แล้วก็มังกรผลึกฟอง G-Bill เมื่อโจมตีได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย ก็ deck นี้จะพลังชีวิตเยอะๆเยอะๆหน่อยเนาะ up กันเพียบเลย แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะคะ เป็น deck ที่เน้นการตั้งรับเนาะ ตั้งรับแบบเหนียวแน่น แล้วก็ค่อยๆโจมตีไป อันนี้มี Double Attack แสดงว่า turn หนึ่งอ่ะได้2หน่วยเลยนะ ก็ตีไปปุ๊บได้1หน่วย Double Attack ตีอีกรอบนึงก็ได้เพิ่มอีก1หน่วยนะคะ นี่ก็มาปั๊มพลังชีวิตได้เก่งเลย นี่อันนี้มีเกรด3หลายๆแบบนะคะ ก็แล้วแต่ว่ามีแบบไหนขึ้นมาให้เล่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้มังกรผลึกแดง ก็เอามายืนคู่กับเกรด3ของเราได้ ถ้ามีไซส์3จะพลังชีวิต จะไซส์ลดลง1ก็เป็นไซส์0นะคะ เพราะว่าเราต้องการยืนไซส์3แล้วก็ข้างๆก็ยืนไซส์1ก็ไม่ได้นะต้องยืนไซส์0เลยเนาะ มังกรผลึกขาวมาส card อันนี้นะ นอกจากจะเป็นไซส์0ธรรมดามีความสามารถ counter act เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี สามารถจ่าย1 gauge นำนี้ลง drop แล้วก็ยกเลิกการโจมตีได้ด้วยนะคะ ลงไปยืนข้างๆก็ตีได้พอได้นะคะ หรือว่าเอามาเป็นกระสุนให้ใบนี้ก็ได้นะ แล้วพอเข้า turn เราก็สามารถยกเลิกการโจมตีได้1ครั้ง เป็นการป้องกันที่ดีเลย ต่อมาตัวนี้นะมังกรผลึกแดงเมาเบกนะคะอันนี้ก็ธรรมดานะ ตี2ขีเป็นไซส์0นะ หรือถ้าน้องมีไซส์0ใบไหนที่เก่งๆกว่านี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้มันไม่มีความสามารถอะไร แล้วก็ใบนี้มังกรผลึกขาววิโอเนเย่เมื่อเข้าสู่สนามแล้วเรามี monster size 3จะได้พลังชีวิตเพิ่ม1หน่วยอันนี้ก็มาปั๊มพลังชีวิตได้นะ ต่อไปเป็นเวทมนต์ Dispersion นะคะอันนี้ได้จั่ว2ใบมาเพิ่มการ์ดในมือ Visible Light อันนี้จะมีสิทธิ์ได้ถึง3เกรดเลย ถ้าเกิด ปกติจะได้2 gauge นะคะ ถ้าพลังชีวิตเราน้อยพลังชีวิตเรา8หน่วยหรือมากกว่า ก็จะได้เพิ่มอีก1 gauge นะคะ ปั๊มไปถึง3 gauge เลยนะ deck นี้ใช้ gauge ค่อนข้างเยอะนะ เวลาลงไซส์3แต่ละใบก็ใช้ gauge ทั้งนั้น ใบนี้ก็เป็นใบปั๊ม gauge ที่ดีเลยนะคะ ชาร์จไปเลย แล้วก็ Prism Amulet นะคะนี่ตัวนี้จะสามารถทำให้เราป้องกันแถมได้ตีคืนด้วยเพราะได้บวกพลัง 3,000 Defense บวก 3,000 ได้ Counter Attack ด้วยนะคะ Counter Attack ในตัวที่มี soulguard นี่เป็นตัวที่สุดยอดเลยนะคะ ถ้าเกิดเขาตีเราแล้วเราชนะก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมเราก็ตีเขาคืนได้ แต่แม้ว่าเขาตีมาแล้วพลังเราก็ยังปั๊มไปก็ยังไม่ถึงเนาะเราสามารถเสีย soulguard แล้วก็ตีเขาคืนก็ได้ด้วยนะคะ Counter Attack นี้คือไม่จำเป็นต้องชนะแล้วตีคืนนะ แค่ยังอยู่ในสนามก็ตีคืนได้แล้วโหสุดๆไปเลย อย่างเช่นแบบนี้นะ สมมตินะพี่แอร์ยกตัวอย่างให้ดู สมมติเขาตีมาหาเราใช่ไหมเราก็ลงมาปั๊มพลัง ปั๊มพลังแล้วถ้าเกิดเรายังแพ้อยู่ เราก็แค่เสีย soulguard แล้วก็มีสิทธิ์ตีเขาคืนได้นะคะ เพราะว่ามี counter attack เนาะ ไม่ว่าเราจะตายหรือเราจะไม่ตาย เราจะเสีย soulguard หรือเราจะไม่เสีย soulguard แต่เรามีสิทธิ์ตีเขาคืนได้แน่นอน เพราะว่าเรายังคงอยู่ในสนามนะคะ อันนี้คือความโหดของ Double Combination Skill ของ soulguard และ Counter Attack นะ Mask Barrier อันนี้ยกเลิกการโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack นะคะ ต่อมาเป็น Harry Guy ตัวนี้นะ สามารถ call monster Prism Dragon จากบนมือลงสนามในช่องกลางโดยจ่ายค่า call cost นะคะ แล้วก็การ์ดนั้นได้รับ Counter Attack และย้ายเป้าหมายก่อนโจมตี อันนี้ก็ลงมาแล้วก็เอาตัวใหญ่ลงมาและย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่ตัวใหญ่ของเราเลยนะ แถมมี Counter Attack ด้วยตีคืนไปเลย เป็นใบป้องกันที่ดีอีกใบหนึ่งเนาะ แต่ว่าเวลาใช้อะบนมือต้องมีใบนี้กับมี Prism Dragon ตัวใหญ่ๆบนสนามนะคะ Spinning Wing อันนี้เป็นเวทมนต์ใบใหม่ที่มาจากชุดใหม่นี้เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยจะทำให้ soul ของพริซึมดราก้อนในช่องกลางไม่สามารถถูกถอดได้ด้วยความสามารถของการ์ดนะ ถ้าเกิดมาใช้คู่กับตัวที่ไม่ถูกทำลายหูถอดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องตีอย่างเดียวล้วนๆเลยนะคะ แถมอันนี้เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของคู่แข่ง ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วพลังเราไม่ถึงเนาะ เราสามารถนำการ์ดนี้บนสนามเราลงช่อง drop เพื่อให้ monster พริซึมดราก้อนในช่องกลาง ได้รับ defense บวก 100,000 เลยนะโอ้บวกกันเยอะมากเลยนะคะ บวกถึง 100,000 เลย แสดงว่าเขาแทบจะตีไม่เข้าแทบจะแบบป้องกันได้1 turn ไปเลยนะคะ ในช่องกลางบวก 100,000 มาใช้คู่กับตัวนี้เนาะเนี่ยตัวนี้เห็นปะไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดพลังชีวิตเราไม่รับความเสียหาย พลัง 100,000 โอ้มาทำลายก็ไม่ได้นะโอ้เท่ากับว่าผ่าน turn นี้ได้แบบชิวๆไปเลย ป้องกันได้1 turn เลยนะเนี่ยประมาณนี้ อาจจะใส่เพิ่มเป็น4ใบก็ได้เนาะแล้วแต่เราพี่แวว่ามันก็เก่งเหมือนกัน ใส่เพิ่มเป็น4ใบแล้วเอาไปนี้ออกก็ได้เนาะแล้วก็ใส่เพิ่ม4ใบคือแล้วแต่ชอบอะ่ะ มันจัดได้หลายแบบเนาะอาจจะใส่4ใบแล้วก็ใบนี้อาจจะไม่ต้องก็ได้นี่มันแค่ตีได้แม้ในช่องกลาง ตีคีเดียวเองไม่ได้มีผลอะไรหรอกแล้วแต่ชอบแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบเก็บเล็กผสมน้อยตีทีละคีก็ได้เหมือนกัน แต่พี่แอลว่าแบบป้องกันบอร์ดของเราดีกว่า แล้วเดี๋ยว turn หน้าเรามาตีรัวๆไปเลย กับอีกอันนึงนะคะคริสตัลมาร์กนะ ตัวนี้ก็จะทำให้พริซึมดราก้อนในช่องกลาง บวกพลัง 1,000 defense บวก 1,000 นะคะ เมื่อจบการต่อสู้ที่มี monster พริซึมดราก้อน 1 ใบ ในสนามเราถูกโจมตี หากมีพริซึมดราก้อนในช่องกลาง ตัวนี้จะได้อ๋อ เราจะได้รับ1 gauge ด้วยนะ ถ้าเกิดเขาตีมา เราจะได้1 gauge นะคะก็แค่เสีย soul เนาะ แล้วก็ได้1 gauge ได้1 gauge ปั๊ม gauge ที่ดีเลยใบนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นท่าไม้ตายของเรา อันนี้สามารถไปซื้อมาเพิ่มใส่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซื้อในกล่องของชุดเริ่มนะ มันก็มีท่าไม้ตายอีกแบบหนึ่งให้อยู่นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ แต่พี่แอว่าคริสเตียโน่คริสตัลชูดเก่งกว่า ส่วนในกล่องที่มันให้เป็นใบนี้เนาะ ตัวนี้จะยิงได้3 life เนาะ ก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบ ตัวนี้จะยิงได้3 life แต่ว่ายิงในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามมีไซส์มี life เท่าไหร่ก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องยิงเหลือแค่3 life แล้วยิงชนะเท่านั้น แต่ว่าตัวนี้จะใช้ความแน่นอนค่อนข้างดีกว่า แต่ว่าเงื่อนไขจะเพิ่มคือฝ่ายตรงข้ามต้องมีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่า แต่พอยิงเสร็จปุ๊บ ยิงได้4หน่วยความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ความเสียหายลดลงไม่ได้ ถ้าพลังชีวิตคู่แข่งเป็นศูนย์จะฟื้นกลับมาไม่ได้ด้วย ก็เท่ากับว่าค่อนข้างแน่นอนเลยนะ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี4 life หรือต่ำกว่ายิงไปปุ๊บก็ชนะทันทีเลย นี่ก็สุดยอดไปเลยนะคะคริสเตียโน่คริสตัลชูนะ อันนี้ซื้อแยกใบได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ deck นี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็คร่าวๆคือยืนตรงกลางให้ได้พลังเยอะๆนะคะ ตัวสำคัญคือใบนี้เลย ไปยืนตรงกลางตัวใหญ่ๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็เอาไซส์0ไปยืนข้างๆ2ใบนะ turn หนึ่งก็จะตีได้ถึง9 cri penetrate ด้วยแถมได้ soul เพิ่ม turn ละ2ใบเลยโหสุดๆไปเลยนะคะเราก็ใช้ใบนี้ยืนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆฝ่ายตรงข้ามก็แทบจะแบบป้องกันไม่ได้แล้วเนาะถ้ามีรองเท้าด้วยพอฝ่ายตรงข้ามจะตีปุ๊บเราเอาใบนี้ลงบวกพลัง100,000หูแถมทำลายไม่ได้ พลังชีวิตเราลดไม่ได้ด้วย เท่ากับว่าเขาตี penetrate มาก็ไม่ได้ด้วยนะคะว่าแต่จะตี penetrate ยังไงเนาะเราพลังตั้ง100,000อ่ะเป็นการ์ดป้องกันที่สุดยอดไปเลย ตีก็ได้ป้องกันก็ได้นะคะ ลองไปจัดเล่นดูนะ ก็เก่งเลยนะคะไปชุดนี้นะ ใครชอบสาย ตั้งบอร์ดตัวใหญ่ๆ แล้วก็ยืนยิ้มยิ้มตีไปเรื่อยๆ ฝ่ายตรงข้ามแทบจะตีเราไม่ได้ ก็เหมาะที่จะเล่น deck นี้เลยนะ ลองซื้อไปจัดเล่นดูนะคะ ใช้แค่กล่องนี้1กล่องกับกล่องนี้4กล่อง หรือว่าไม่ต้องซื้อทั้ง4กล่องนะ ซื้อแค่แยกเวอร์ของ Star Dragon World จากชุด X2-bt01 ก็คือหน้าเป็นใบนี้นะคะ ก็จะถูกกว่าเนาะได้อย่างละ4ใบไปเลย ก็ลองจัดเล่นดูนะ แล้วก็ซื้อคริสเตียโน่ชูดเพิ่มอีก3ใบพี่แอลว่าใส่ประมาณ3ใบ 2-3ใบก็โอเคแล้วแหละเนาะใส่มาเยอะมันก็จะไม่ได้มีประโยชน์มาก เพราะว่ามันใช้ต้นเกมไม่ได้เนาะมันต้องใช้ตอนฝ่ายตรงข้ามเหลือพลังชีวิตต่ำกว่า 4 หน่วยแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบใบไหนมีการ์ดใบไหนอยู่แล้วก็ลองเสริมลองปรับตามใจชอบได้เลยนะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทาง vgcardshop.com นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย